สวัสดีค่ะ ร้านหมาอ้วนหลักสิบยินดีต้อนรับนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่โบกับใบทอง เราจะมารีวิว อะไรเอ่ยนะคะ นั่นก็คือสินค้ายอดฮิตของเราอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่เลยทุกคน คอล่าน้องแมวน้องหมานะคะ สีรุ้งน่ารักมากอันนี้นะคะ แม่โบจะมาบอกว่าคอล่านี่เป็นงานแบบว่าคล้ายๆโดนัทนิ่มเลยนะคะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้โดยใช้เชือกตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคอน้องเนี่ยรอบเนี่ยอยู่ที่ไซส์ไหนนะคะ S M L X L นะคะ แม่โบมีขายหมดเลยค่ะ ใบทองบอกเพื่อนๆสิ อันดับแรกการสั่งซื้อนะคะ จะต้องวัดไซส์ก่อนสั่งนะคะ แม่โบจะบอกให้วัดรอบคอนะคะ กี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แจ้งแม่โบมาได้เลยนะคะโบก็จะสามารถจัดสีจัดไซส์ให้เพื่อนๆได้นะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูอันนี้สีรุ้งนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ อ่าแม่ค้าหน้าย่นไปแล้ว แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีเหลืองนะคะ สองสีนี้ก็คือ เป็นสินค้าที่มีแค่สองสี <laughs> แล้วก็การใช้งานก็คือดีสุดๆเลยนะคะ ใครที่ซื้อไปแล้วก็ อยากดูสินค้าก่อนซื้อนะคะ ดูได้ที่คลิปนี้นะคะ ใบทองนั่งสวยๆก่อนนะคะอ่ะอันนี้ปรับสายปรับยังไงนะคะ ก็นี่เลยเหมือนแบบเป็นเชือกรูดทั่วไปอ่ะทุกคนนะคะ ก็รูดขึ้นรูดลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็คอของน้องเนี่ยคือต้องดูว่าน้องเนี่ยประมาณไซส์ไหนนะคะ เอ้าหนูจ๋าไม่ใช่ของเล่นลูก <laughs> คล้องที่คอน้องหมาน้องแมวนะคะ ซึ่งแม่ค้าจึงจำเป็นต้องให้วัดเส้นรอบศูนย์กลางที่บอกนะคะ รอบคอ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความตึงสายที่ปรับเนี่ยคือปรับให้มีความแน่นระหว่างคอนะคะ ใบทอง <laughs> ก็อันนี้ก็คือรีวิวสินค้าคอล่าปลอกคอน้องหมาน้องแมวให้ดูนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ซื้อ ซี เอฟ ได้ที่ร้านหมาอ้วนหลักสิบค่ะ ราคาคือจะแบบว่าช็อกมากนะคะ อันละ เก้าสิบเจ็ด บาท นี่ขายของ ห้าบาท สิบบาทจริงๆนะคะเนี่ย <laughs> ก็เพื่อนๆนะคะ ซี เอฟ ได้มีสองสีสองลายค่ะ สีรุ้งแล้วก็สีเหลืองนะคะ S M L S L นะคะ วัดไซส์ก่อนสั่งนะคะ โอเค เพื่อนๆคนไหนอยากดูรีวิวสินค้าของร้านสามารถทักแชทได้ที่เพจร้านหมาอ้วนหลักสิบนะคะ แม่ค้าทำรีวิวสินค้าทุกตัวจะส่งให้ก่อนสั่งซื้อนะคะใบทองบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสำหรับวันนี้นะคะ แม่โบและใบทองต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย